ขอบคุณโลกนี้ ที่ส่งคนในฝันให้กับฉัน
คำจำกัดความของปรัชนีข้อที่3ก็คือ ช่างมัน ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลข3ครับ
วง SOMKIAT วงเนี่ยอะไรอ่ะ
ปรัชนีข้อที่3ออกมาพร้อมกันเลย5คน
ค่ะ
คุณเจนนี่คุณก๊อตจิ คิดว่าปรัชนีหมายเลข3ทั้ง5ท่านอายุรวมกันเท่าไหร่ครับ
รวมกันหรอ
รวมกันเหรอคะ
คนละ30กว่าหมดเลยเหรอ
น่าจะ30ขึ้น
165
เอาเครื่องคิดเลขไหมครับ
อ๋อได้แล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เอาได้แล้วเหรอฮะ
ค่ะ
เท่าไหร่ดีตอบครั้งแรก
168ค่ะ
168ปีคำตอบแรกของคุณครับ
โอ้
ไม่เยอะจังเลยอ่ะ
อันนี้แกล้งใช่ไหม168
เอาทำไมฮะคุณเอกกี้เห็นต่างอย่างไร
เห็นต่างสิเขาก็ยังดูเด็กอยู่นะ
ยังไง ไม่
แอลว่า27
รีบว่า
27 28เท่านั้นแหละ
อ่ะจะตอบว่าเท่าไหร่
พี่เอค่ะ28คูณ5ค่ะ
28 5 140
หนูตอบ140ค่ะ
แอร์บอก140ครับ คุณเอกกี้
140ใช่ไหม138
คุณเอกกี้บอก138หมอฤทธิ์ล่ะ
หรือว่า30 คูณ 5คูณ
33 เด็กต่ำ
150
150
หมอฤทธิ์บอก 150คุณเจนนี่คุณก๊อตจิคุณมี4ตัวช่วยเหลืออยู่นะครับเพลงคนดัง
โอ้ย หน้ามันเด็กๆ
Close Up ความทรงจำจะเลือกใช้ตัวช่วยไหนกับ1ใน5ท่านนี้หรือไม่
คนดังค่ะ
เลือกใช้คนดังสงสัยใครอยากจะใช้กับใคร
อยู่ไหน
โบ๊ท
คุณโบ๊ทค่ะ
คนกลางใช้ตัวช่วยคนดังกับคุณโบ๊ทนะครับอ่ะมาดูคนดังท่านนี้กันเกี่ยวข้องกับคุณโบ๊ทอย่างไร
โบ๊ท
คุณเขตธาราเขต
อ้าว
อยู่เท่ากันเหรอ
เกิดปีเดียวกันกับคุณโบ๊ทครับ
อุ้ยเขตเด็กกว่า
ไม่เท่าเราหรอก
15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่168 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
แต่เขตมันเคยกับอีวิวนะอีวิวก็รุ่นเราประมาณ30ป่ะ
หรอเขตเคยเป็น
เขตมันแบบรู้จักกับวิวอ่ะเคยแบบเคยเจอเขตกับวิวอ่ะ
หรอ วิวเท่าไหร่
วิว30
15 วิถ้าจะเปลี่ยนต้องกดนะกดอีกที
เอ้ย วิว
วิว 30ก็
เอาละ กดเปลี่ยนคำตอบนะครับจะเปลี่ยนจาก168 ปีเป็น
ค่ะรู้แล้วค่ะ
146ค่ะ
เปลี่ยนเป็น146 ปี เอาละตอบมาแล้วครับ146 ปีมาลุ้นกันเลยครับ ปรัชนีหมายเลข3ครับ พวกคุณ5คนอายุรวมกัน146 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาละ นี่คือวง
SOMKIAT ครับ
วง SOMKIAT อ่ะเชิญ แนะนำตัวทีละท่านเลยเชิญครับ
สวัสดีครับโบ๊ทนะครับร้องครับ
อายุ
30 ปีครับ
คุณโบ๊ท30 ไปแล้วอ่ะใครต่อดีที่จะแนะนำตัว
ครับยิ้มครับผมอายุ31ครับ
ยิ้มครับ
โอ้ตายแล้วทำไมหน้าเด็กหมดเลย
ใครต่อครับ
ครับผมนัทครับผมอายุ30ครับ
นัท30
นนท์ครับอายุ30ครับ
นนท์30สุดท้ายบอสครับ
บอสครับ31ครับ
รวมกัน
152ครับ
รวมกัน152 ปี หมอฤทธิ์นี่ใกล้เคียงสุดที่มาที่ไปของวง SOMKIAT คืออะไร
เป็นเพื่อนที่เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันครับแล้วก็ฟอร์มวงกันไปแข่งดนตรีครับ
ไปประกวด
ไปประกวดใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะไปอีกหนึ่งขั้นก็เลยเอาเพลงไปส่งที่ค่าย
นะครับ
Small Room ครับ
เอาเพลงไปส่งค่าย Small Room ส่งไปกี่เพลง
ส่งไปทั้งหมด 60-70 เพลงครับ
ส่งไป 60-70 เพลง
ไล่ส่งอยู่3 ปี 2-3 ปี
3 ปี
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วสุดท้าย ก็ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ
ได้ออกเพลงซิงเกิลออกมา เพลงที่ผ่านคือเพลงอะไร
เพลงที่ผ่านเพลงแรกปีพ.ศ. 2555 ครับมีชื่อเพลงว่าอาย
อาย
ครับ
โอ้โหนี่พอได้ข่าวว่า ประสบความสำเร็จแล้วรู้สึกไงวันนั้น
ก็สุดนะฮะเพราะว่าก็มาอีกขั้นหนึ่งของวงอะไร
โอ้ก็ถือว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นอ่ะแล้วที่มาที่ไปของชื่อวงอ่ะวง SOMKIAT ทำไมชื่อ SOMKIAT อ่ะ
คือเริ่มจากเรียน มหาลัยที่เดียวกันนะครับมันจะมีวิชาหนึ่งชื่อวิชารวมวง ก็ใครเล่นเครื่องอะไรก็คือมารวมกันให้ได้เป็นหนึ่งวงอะครับแล้วทีนี้ไปนั่งกันที่ร้านหลังมอไปนั่งเล่นนั่งชิลกันก็รู้สึกว่าเห็นชื่อหนึ่งมันขึ้นป้ายว่า SOMKIAT การาจ
SOMKIAT การาจ
มันคืออู่ซ่อมรถอะ
แล้วไงพอพวกคุณไปรวมตัวกันมองขึ้นไปเห็นป้าย SOMKIAT การาจก็เลยบอกว่า
เอาอันนี้แหละน่าใช้ดีเพราะเมื่อย้อนกลับไปประมาณ10 ปีที่แล้วครับมันจะมีแนวดนตรีแนวหนึ่งที่แบบบูมมากในกลุ่มอินดี้คือ garage rock ใช่ฮะ
มันก็เลยมีคำว่าการาจอยู่พอดีและข้างหน้ามันคือ SOMKIAT อ่ะวงเราคือ SOMKIAT เลยดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วต่อมามีเพลงอะไรที่ประสบความสำเร็จ
มีช่างมันครับขอวอนสองครับแล้วก็ทนไหวเป็นเพลงช้าครับ
วันนี้มากันครบทั้งวงเลย5สมาชิกทั้ง5ท่าน
ใช่ครับ
แสดงว่าวันนี้ต้องได้ฟังเพลงเพราะๆมาแล้ว
แน่นอน
วันนี้เอาเพลงอะไรมาฝาก
วันนี้ขอวอนสองครับกับซิงเกิลใหม่ชื่อว่าออกเดินทางครับ
เอาละไปฟังจากวง SOMKIAT กันเลยครับ
เราจะไปที่ไห กันดีขอแค่บอกมาขอแค่บอกมา เราจะไปเหยียบบนท้องฟ้า ลึกลงบาดาลแห่งจินตนาการโอ้ ออกเดินทาง ความกลัวคอยอยู่เหนือตัวเราเพราะยิ่งกังวลและยิ่งลังเล แต่ทุกๆครั้งที่ฉันมีเธอพร้อมจะบุกบันไม่มีวันกลัวโอ้ ในทุกๆสิ่งไม่มีใครรู้ในทุกๆอย่างรอให้พิสูจน์ในทุกๆสิ่ง ไม่มีใครรู้ในทุกๆอย่างรอให้ ออกเดินทาง จะอยู่ หรือไป ออกเดินทาง ดวงตะวันส่องแสงลงมา ใช้ที่ปลายทางแสงยังสว่าง มีเวลาและยังไม่สายขอแค่บอกมาขอแค่บอกมา โอ้ ในทุกๆสิ่ง ไม่มีใครรู้ในทุกๆอย่างรอให้พิสูจน์ในทุกๆสิ่ง ไม่มีใครรู้ในทุกๆอย่าง รอให้ออกเดินทาง จะอยู่ หรือไป ออกเดินทางในทุกๆสิ่ง ไม่มีใครรู้ ในทุกๆอย่าง รอให้พิสูจน์ในทุกๆสิ่ง ไม่มีใครรู้ในทุกๆอย่าง รอให้ ออกเดินทาง จะอยู่ หรือ ไป ออกเดินทาง จะอยู่ หรือไป ออกเดินทาง ขอวอนดาวที่คอยส่อง ลมที่พัดโชยมาพาให้ฉันได้ยิน ว่าเสียงเพลงที่หมู่นกได้กล่อมกล่าวคืนที่ฉันพรางพราวอย่าจากไปโดยพลัน อยู่ด้วยกันให้นานให้เราอยู่ใกล้กันส่งสัมผัสถึงกันจูบจนข้ามคืนนี้ ได้ร่วมสุขสักที ขอบคุณโลกนี้ ที่ส่งคนในฝันให้กับฉัน ขอบคุณอีกครั้ง ที่ทำให้พบรักที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่เคยพบเจอใคร ที่เข้ามาถึงหัวใจเธอคือคนคนนั้นจะอยู่คู่เคียงข้างกันแค่มีเธอที่เข้าใจฉันไม่เคยต้องการใครแค่เธอเท่านั้น พื้นทรายยามเมื่อผ้าส่องหยาดละอองพริ้งพราวมันช่างน่าเอ็นดู หากแสงดาวสกาวเหมือนดังดอกไม้เธอที่ฉันพรางพราวอย่าจากไปโดยพลัน อยู่ด้วยกันให้นานให้เราอยู่ใกล้กันส่งสัมผัสถึงกันจูบจนข้ามคืนนี้ ได้ร่วมสุขสักที ขอบคุณโลกนี้ ที่ส่งคนในฝันให้กับฉัน ขอบคุณอีกครั้ง ที่ทำให้พบรักที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่เคยพบเจอใครที่เข้ามาถึงหัวใจเธอคือคนคนนั้นจะอ คู่เคียงข้างกัน แค่มีเธอที่เข้าใจฉันไม่เคยต้องการใครแค่เธอเท่านั้น ขอดูสองมือสูงๆได้ไหมครับ ขอบคุณโลกนี้ ที่ส่งคำในฝันให้กับฉัน ขอบคุณอีกครั้ง ที่ทำให้พบรักที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่เคยพบเจอใคร ที่เข้ามาถึงหัวใจเธอคือคนข้างใน ที่อยู่คู่เคียงข้างกันแค่มีเธอที่เข้าใจฉันไม่เคยต้องการใครแค่เธอเท่านั้น
โอ้มาเล่นสดๆให้เราฟังกันเลยนะครับโอ้โหติดตามผลงานกันได้ทางช่องทางได้ที่ไหนบ้าง
ก็พวกเราติดตามได้ในทั้ง YouTube นะครับผมของ Small Room แล้วก็ของ SOMKIAT เลย Facebook ก็เช่นกันครับตอนนี้เพลงมีทุกสตรีมมิ่งแล้วครับ
โอเคโอ้โหติดตามผลงานกันได้แล้ววันนี้ขอขอบคุณวง SOMKIAT ด้วยนะครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี